บัดนี้ ขอสาธุกยกเรื่องตามเรื่องนิทานแฝง ขอแสดงบทก่อนต่อไปภายหน้า สองยายตาได้เตรียมพร้อมเสียเดินทางดันดุง ตัดสินใจลงกรุงสัมภาระเครื่องตอนมาหุ้มถอนไกกอง ของฝากจากพี่น้องนั้นหลายหลากหน้าประการจากข้าวสารจากแนวกินหาบจนวินเสสายหมายสถานีต้นเมืองอุบลรถไฟลองจนหลังกุ้งของน้องได้โห่ห้องว่าปวดแอว แสงทองใกล้สว่างแล้วสิแจ้งซองอรุณโน เมื่อยอักโคเท่ายายเอ้ยฮอดสถานี แล้ว
เป็นไดพ่อจ๋าเป็นไดพ่อจ๋า
โอ้ย ใส่เจ้าว่าเจ้าสิหามซอยข่อยแม่เฒ่า
คอยว่าตอนใด
เอา ก็เจ้าว่าคนละครึ่งทางบ่แม่นติเฒ่า
เอาคนละเครื่องทางนี่เครื่องทางอยู่แต่ขอยว่าแต่ว่าข่อยสิหาบจักเที่ยดิ
เอา เจ้าว่าจังไดสนะเฒ่า
เอาจากเงื่อนหอดเครื่องทางให้ข่อยย่างให้เจ้าหาบ
เออ
จากเครื่องทางให้เจ้าหาบข่อยสิย่างข่อยก็วางสิ
โอ้ย จังไดถือตัวคักๆตัวนี่
บ่ได้ตัวเด้อเว้าความจริงนี่แหละเจ้าผัดฟังบ่แปล
แม่ แม่เฒ่า
แม่หยังพ่อเฒ่า
เพิ่นต่อแถวกันยังงั้น
อุ้ยลืมเจ้าเฝ้าของอยู่นี่เด้อคัตตะเว้าอยู่นี่รถไฟเสียวก่อนข่อยจะไปซื้อตั๋ว
เอา ฮะ
ข่อยจะไปซื้อตั๋วรถ
เอา ซื้อหยังตัวคือบ่ซื้อของแท้ของจริงโลด
โอ้ยต้องมาพี่พวนเลย จะมาของจริงของปลอมอีกอยู่นี่
เอา เจ้าสิซื้อมาหยังตัวตัวตัว
อันปี้รถนั่นน่ะไปจ่ายค่ารถไฟขั้นผู้ใดจ่ายแล้วเขาชิมีปี้ให้น่ะ
โอ้ เออ
เขาเอิ้นตั๋ว
เอิ้นตัว
ตั๋วรถไฟ
เอาติ
โอ้ย
อันแม่เฒ่า
ไม่หยัง
คนต่อแถวกันแซ่ไหลเจ้าเฮ็ดจังได๋จะสิซื้อได้ละเฒ่า
เอาเจ้าเมืองหุ่นข่อยพูดล่ะ
เออ
ข่อยเป็นเบาหวานแม่นบ่
เป็นเบาหวาน
เออ
เอามันเกี่ยวกันหยังกับเบาหวานเฒ่า
เอาไปหั่นข่อยก็สิโอ้ยลาไม่ใหญ่วิ่งให้ไม่ใหญ่ก้อนชะละข่อยก็สิย่างเต้ๆไปฮอดนั่นข่อยก็ได้เข้าก้อนหมู่ตัว
เออ ปาด
ผู้นั้นก็สิเศร้าข่อยผู้นี้ก็สิเศร้าข่อยเนาะเห็นข่อยวิ่งก็ยันข่อยเป็นโควิดเขาก็ถอยออกจากๆแล้วผู้ใดก็ได้
เอา <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวข่อยไปเอายาเบาหวานข่อยยังได้มากก้อนหมู่เนาะ
เออคือ เออคือคืออยู่ตัวละเฒ่าเฒ่า
ฮะ
เจ้าเฮ็ดไอในเด้อเฒ่าเด้อไอออกแอกในเด้อ
นั่นแล้วมองมันสิบ่ได้ไปกรุงเทพนี่เขาสิจับไปขังตัวก่อน
เอา เอาเอ ฟังเสียงแซวแซวจนสถานีเมืองอุบลซื้อตัวแล้วก็ขึ้นขี่ได้หกโมงพอดีรถไฟเปิดวูดห้องขบวนเคลื่อนไต่ลาง ยินแต่เสียงเปียงปางลางลันเป็นจังหวะ อินทาเนีย ก็เลยขับเลี่ยงเร็วพายายฟังเสียงโวยไว้ห้องน้ำกันเป็นตานายนั่นแม่นเสียงคนขายเข่าหมูแดงน้ำสมพองนมห่อนอยู่รถไฟ ขบวนรถกะเคลื่อนใหญ่ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์จังหวัดกะสัวแซวคนห้องจากไข่ของพองไข่สมขนมปังบะหมี่รถไฟจอดสถานีเศร้ากันตึมแนงหน่อยตาละหอยพองหวานแถวทินนี้ก็หากมีหมู่บ้านเขมรอยู่ปนไทยเนียงบองภาษาเหลียวพองหบายเสียงเบา อีกบ่นานก็เลยเข้าสถานี ลำไปมาถึงโคราชบอนเบื้องเมืองบ้านแม่ยาโม ประวัติศาสตร์จารึกไว้ยังกู กูคนย่อโยกสรรเสริญเก่งเหลือเกินคุณหญิงโมศัตรูให้หนีภัย จนเศร้าเมืองทั้งค่ายหูจักดีทวนทีเอิ้นว่าเท้าสุรานาลีอนุสรณ์หูปั้นเห็นแล้วกะซื่นสม คิดอยากไป กราบก้มเขาซาอยู่กลางเมืองหน่อยกะเสียงสัญญาณบูดรถไฟดังกอง ยินแต่เสียงอยู่ในท้องตึงตังแล้วเคลื่อนที่หีบมานั่งเท่าใหญ่มียาดีแขนออกป้องเอี่ยมระวังไว้ยาสะเพอ ยาสะเงือกแท้แลคอเสียขาดหลุดหายสองตายายจอแจได้สองแลขวาซ้าย บ่อยากอายเอามือสีเบิ่งใหญ่มีต้นไม้แลน
เท่าบ้านนอก
เอา
ท่วงจอกหลอกจอกแหลก บ่อยู่ซื่อๆ
ท่วงหยัง โอ้ท่วงหยังอีกแม่เถา
ว่าเป็นลิงขี่รถเอาโลดเดี๋ยวก็โงกหน้าเดี๋ยวก็โงกหลัง มันบ่แม่นต้นไม้แดน
อ่ะมันแม่นหยังซะเถา
โดดแดน
โดดแดน
เออ
เอาจักเลยเนาะว่าแม่นต้นไม้แดนแม่แม่เฒ่า
แม่นตัว
เห็นใส่ไล่ใส่ไล่ใส่ไล่อยู่สันเด้
แต่ว่า แต่ว่าเฒ่า
เออ
ตอนขึ้นรถไฟใหม่ๆออกจากเมียงอุบลข่อยพ่อผีบ้า
เอาผีบ้าทั้งไหนสิมาขึ้นรถไฟเฒ่า
กะจังว่านี่ล่ะ
เออ
พี่ว่าตัวแม่
ผีบ้าตัวแม่
มันมาผู้เดียว
มาผู้เดียวอีก
จากว่าถือถุงหยังเป็นปุ่มเป็นพ่วงพระถาดกับพ้องนั้น
เอาจังไดเจ้าคือว่าเขาผีบ้าเฒ่า
เอามันถามข่อยเนาะ
เออ
ยาย
เออ
ถั่วต้มบ่พะนะ ข่อยก็แนมเมืองหน้ามันข่อยก็บ่ปาก
เออ
ข้าวนึงโง่กลับมาอีกบัดรถไฟสิออก
เออ
ยายถั่วต้มบ่จ้าพะนะ
เอาติ
ข่อยชุนหลายข่อยกระดาซะตัว
ห่วย
ต้มบ่ต้มกูจะหัวน้าแม่มึงติมึงเป็นผู้ถือมากข่อยก็วางสิ
โอ้โห แม่เฒ่าเอ้ย
โอ้ยนาลาไปข่อยก็เลยเอามือจับมึงถุงเอ้ามันเขาอุ่นๆอยู่กับจีต้มอยู่ตัวเฮ้ยอีผีบ้าข่อยก็วาง
เจ้านี่บ่สมเป็นเมียถีดเมียจานได้แม่เฒ่า
บ่สมแนวไหน
เขามาถามขายถั่วต้มแม่เจ้า
เขาขายถั่วต้มติ
แม่น
มันคือบ่ว่าซื้อถั่วต้มบ่แม่ไงมันคือบ่ว่าถั่วต้มบ่จ้าข่อยก็สิฮู้ติมันเป็นผู้ถือมาเนาะ
โอ้ย ใหญ่เอ้ยมีเมียกับเมียผีบ้าซะดอกเดียว
โอ้
แม่เฒ่า
เป็นหยัง
เจ้ายังถั่วต้ม ข่อยแฮ่งกลัวเจ้า
เป็นหยัง
ถ้าเขาเฮ็ดหยังกันเฒ่า
อยู่ไส
ในรถไฟนี่แหล้ว ข่อยซ่อมเบิง
เออ
เขาบ่ เขาบ่ เขาโพด เขาโพด อ้อย อ้อย
หือ
มีแหง มีแหงพะนะเฒ่า
โอ้ยมาบอกให้ไปขึ้นแต่ฮานี่
เอ้า ก็ได้ยินอีหลีได้แม่เฒ่า
เขาขาย
ขายหยังเฒ่า
ขายข้าวเหนียวปิ้งไก่
เอาติ
เขาบ่เขาว่าเขาโพดต้มเขาเขาโพดซุปเปอร์หั่นน่ะ
เอา
มีแห้งหั่นน่ะ
เออโอ
เออ้
ยเข้าใจผิดตัวเฒ่า
อ้อยดำอ้อยหวานนั่น
ซ่อมเบิ่งตั้งดน
เฮ้ยฮอดใช้บุบัดนี้
ฮอดฮอดโคดาดเฒ่าฮอดโคดาด
ข่อยเมื่อย
เออเออเอานั่งเด้อเฒ่าเด้ออย่าสู้ลูกหลายเจ้าเจ้าได้สิวินหัวเด้อแม่เฒ่า
โอ้ยข่อยก็บ่เป็นตะยูเนาะ
เออ
นั่นว่าบอดนุ่มๆก็บ่พาข่อยนั่งจะพาข่อยนั่งบ่ไม่จะว่าด่าข่อยด้านเบิด
โอ้ เอานั่งนั่งเฒ่าอย่าไปหาเดหันสี่มือเดหันเดหนีเด้อ
เออจะมามานั่นฮอดกรุงเทพก็ได้ เท่า
เออ
มัน ไปฮอดกรุงเทพบ่แม่นมันสิแจ้งเพิ่นบ่นี่
โอ้ยกะสิพุ่นแล้วเฒ่าเอ้ย
ข่อยว่าเฮาอย่านอนเถาะ
เฮ็ดจังไดเฒ่า
คันรถมัน เลยสถานีนี่เฮาสิเฮ็ดจังไดฮะเนี่ยมันสิบ่ฮอดภาคใต้พุ่นบ่
รถใสมันสิมาเลยสถานีเฒ่า
รถไฟนี่ล่ะ ฮอดกรุงเทพจะจังไดพากันนอนหลับเทิงผัวเทิงเมียเขาสิหามเอาให้ปลาแดกเฮาซ้ำ
โอ้ยเออข่อยสิปลุกดอกเฒ่าเจ้านอนโลดเฒ่าสบายโลด
เออ
เออ
โซกันอยู่นี่นะเฒ่าเว้าขี้ควายก็ได้ดอกบ่ต้องเว้าแห้ง
เออเออเออ
เฒ่า
อ้าว <laughs> แม่นหยังแม่เฒ่า
เจ้าว่าหมากอีหยังบ่มีต้นบ่มีหน่วย
ห่วย หมากหยังเนาะบ่มีต้นบ่มีหน่วยเนาะบัดนี้เนาะ จังว่าแม่เฒ่าหมากหยังล่ะเฒ่า
หมากหอย
โอ้ย เจ้าก็สร้างถามเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เอาเฒ่าเจ้าว่าดอกอีหยังบ่มีต้นบ่มีใบ
เออ ห่วย ดอกหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ดอกไม้จันทร์
เอา คือว่าจังสั่นเถ่า
หอดง่ายบ่เนาะกรุงเทพนี่เนาะ ข่อยย่านข่อยเลยดิเดี๋ยวนี้ก็ข่อยบ่นอน
โอ้ยนอนนอนนอนบ่ต้องห่วงดอกเถ่าบ่ต้องห่วง
ข่อยอยากเห็นหน้าลูกนี่ล่ะ
เออเออเออทำใจให้สบายเถ่าทำใจให้สบาย
เออเอา บอกข่อยนี่เด้อค่ารถหอดหัวแมวโพ่ง
เออเฮ้อไม่หยังก็เถ่า
รถหอดหัวแมวโพ่ง
โอ้ยหัวแมวโพ่งอยู่ใส่หัวแมวโพ่งอยู่ใส่อีก
เอาก็อยู่มองรถไฟมันจิไปจอดโห่มกันนั่นล่ะ
มันบ่มีดอกแม่เถ่าเขามีแต่หัวลำโพง
เออ
หัวลำโพง
หัวลำโพง
แมน
ไม่เป็นหัวแมวโพงติ
เออบ่แม่นหัวแมวโพงเจ้าดอกเถ่า เออ ห่วยหอดใส่ละเถ่า
ลำไปมาก
เอาทีเจ้าเจ้าพาไปชุดลายก็เอกก็เออหึงวางหอดใส่ละจังวะ
โอ้ยเท่านี้เนาะเจ้าพอเห็นป้ายที่สถานีลำปลายมาศ
จังว่าแล้วเนาะ
ไปสิเลยไปหันก็สิบ่ไปตั้งห่วยแถลงไปหันบ่
ป้าสมศรี เออ เลียว เบิ่งยายมีแยกแท้แล่แล่แล้วซื่นสะอ่อนเลียวเบิ่งทรงคือสิแอแอนฟอนตัวโลดปวนกะใจอวกคิดไปเห็นความถูกบอนเสียเจอทางหน้า บ่เคยมาไกลบ้านไกลสถานออกนอกที่ทุกขักคักทุกขักคักเสียงรถไฟมันโหลดดังจังสีบัดฟังแล้ว อ่อนมาโน
เสียงหยังกะเทา
เสียงรถไฟเถ่าเอ้ย
เจ้าว่าดังจังไดก่อ
เสียงรถไฟมันคือหลังถูกคักคักถูกคักคักจังสั่นแม่เฒ่า
นั่น เจ้าฟังดีบ่เดี๋ยวนี้
ก็ฟังดีแล้วเนาะรถ
เสียงรถไฟมันบ่ได้ดังทุกคักคักทุกคักคัก
เอามันดังจังไดสั่นนะเฒ่า
ฟังเมืองไม้นั่น มันดังบ่ทุกกะอุกบ่ทุกกะอุกบ่ทุกกะอุกตัว
โอ้ คิดไปจังไดมันก็ไปจังสั่นตัวแม่เฒ่า แต่หลวงพ่อแต่เน้นเพิ่นตีกลองอยู่วัดเฮาคิดตะอันเฮาคิดแนวใดมันก็ไปจังสั่นเด้แม่เฒ่า
ตีกองเพี้ยนน่ะ
บัวแล้วตีกลองวันพระวันศีลนี่แม่เฒ่า
ตี
เออเพิ่นตีแม่นบ่ไปสิเว้าสู่ฟังเด้อเฒ่าเด้อ
เออ เออ
ตุ่มตุ้มตุ่มตุ้มตุ่มตุ้ม เฮาคิดบัดนี้เฒ่า
เออ
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวนม มันก็เป็นคือเฮาคิดได้แม่เฒ่า
เออกะแม่นได้อล่ะเนาะเฒ่าเนาะ
เออคิดไปตัวทีบคิดไปตัวแดนคิดไปจังใดมันก็เป็นจังสั่นตัวแม่เฒ่า
โอ้ โอ้
เอาอย่าคัดข่อยเด้อเฒ่าเด้อบัดนี้เด้อมันสิบ่ฮอดลูกเด้อเฒ่าถามหลายเฒ่า
เออ
เออ
เจ้าก็อย่าท่วงดูหลายล่ะ
เออบ่ถ่วงดอกแม่เฒ่าบัดนี้ฟ้าวไปมันสิบ่ฮอดลูกเฒ่าว่าโยมมือสองฝ่ายทางมีแต่บอนโกโกเดียละดาดภูเขาเปลี่ยนลำเนาดงดอนอยู่คอนพองสูงคอยและเห็นดอยดงคันผาสั้นสั้นตั้งตางานภูเขาลาดแลนพานสองทิวทัดขอกข้างดูสลางบัดลำมองคิดไปเห็นคณะญาติพี่น้องผู้ของเกี่ยวสัมพันธ์อยากให้เห็นน้ำกันจังแม่นมันสวยกูกลับขึ้นมือสาสิไปคุยโมให้คนฟังอย่างเต็มที่รถแล่นถึงภาษีเห็นแต่ผู้เคียงนิ่งบัดเหลียวโค้งอวยคืนทั้งพองคิดสะอื่นได้โอเอาเข้าหลังเข้าลูกยังนำกันได้อยู่เฮือนห่มทอนบัดนี้จอนไปค้นกำตกละกำได้ฟันฟ้าซ้ำลูกนกลูกกาภาคเที่ยวหาต่อสู่บ่มีผลละวังจนจากรถไฟผ่านพ้นใส่แน่แต่แวะภาคสาบประจักษ์อยู่ในใจว่าเขตไทยบัดฟังเบาแสงตะวันกระสุนเสาทินนกรกะค่อยคำทางรถไฟแห่งเจ้านำควันขโมงเลียงห่าวบ่ล้อซาได้แล่นไว้อยุธยาแล้วก็ได้เบ็ดใส่บางปะอินหูได้ยินเสียงจ่าภาคกลางเขาเน้นเว้าบ่เป็นเลยใจน้อยเสียจ้าจ้าบ่น่าเบิ่งบัดนี้รถแล่นถึงหัวลำโพงใหญ่กว้างเมืองหลวงตั้งฝั่งนครสองตายายใจแห้งหอนบ่หูแห่งหนไปจักว่าไทยหรือเจกโลดพูดน้ำบ่เป็นซ้ำจากแม่นกำสองเท่าไทยเฮาบ่หูทีคักละเด้อเท่าใหญ่มีค่อยโลดมืดแปดด้านจักสิตานว่าจังใดคิดบ่ออกบอกบ่ได้งงปานไก่ถือเขาตีของกะมีลงหลังนั่งบ่เป็นได้ยืนเสือเอาลาเด้อ สองเท่าทรงง้อยเงาบ่เข้าท่ายืนอีเติงเลืองลาเหลียวเบื้องหน้าเท่านั้นก็คือดามดังกัน ซุ่มแท็กซี่หมู่นั้นเขาผัดก้าวสู้เสียไปในดีคุณลุงบอกมาสิพายายบายเอาของแล้วดึงซ้ำหัวขมำลมเกดีเน็ตใสเสียซุ่มมาปีวาสิดากะผัดยานถือเขาขากะพ้องกัน แต่กะคิดสะบันปล่อยแสงอยู่ในใจ บอกความในเขาฟังสู่ประกันจนสิ้น ลูกมาส่งสินสางเรียนหนังสืออยู่เขตที่กำฟังทนบุรี พา เที่ยวหาแน่ถอนอันเงินจ้างพอกะมี เลยได้ขึ้นแท็กซี่ให้เขาเที่ยวพาหา วาสนาเสียนกันจังดุงดันมาพอบุญเฮาน้อ จังได้มาเห็นหน้ามหาแดงลูกแก้วพอโชคกะดักโชคกะดอเป็นขันท่านเจ้าคุณ เหลียวเบิ่งคนกะแตกอยู่เป็นวุ่นวุ่นจนแน่นอังถึงกุฏิเท่าใหญ่มี เอ๋ยบองความเหงาแล้วเข้านี่โชคเฮามีจังได้มาเห็นหน้าลูกมาหาที่คิดฮอดเฮามาจอดพักเล่นศาลาหน่อยจังค่อยไป เดี๋ยวนี้นั้นคงสิไปบ่ได้คนแน่นอังเต็มกุฏิให้คนนี้เบาบางจังค่อยไปทอนา เท่า สามเณรกะมาเว้าถามข่าวข่าวอยากหูข่าวคือจังเสียงเว้าเล่าเน้นกะคิดอยากหูถามสอไลเลียง เท่าสาบอกตลอดเกี่ยงว่าพออยู่เมืองอุบล มานำกันสองคนพอกะหวังสิมายามลูกมหาแดงทาน พอขอวานเน้นลาบอกมาให้พ่อเน บอกว่าพ่อกับแม่เมืองอุบลมา ฮอดแล้วให้มาตอนรับของเน้นกระเบียดใส่ห้องของท่านมหาแดงสองเท่าแย่งน้ำหลังแล้วนั่งคอยและจองอย่าใบตองพันแล้วเอาไฟมาจูดต่อรอถ้าพ่อลูกลามา ทาน เสื่อนมา โน แม่เฒ่า